สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เขามากดติดตาม เขามาเชียร์ให้กำลังใจครอบครัวของมัน ยังก็ค่ะอีสานรัสเซีย Channel ด้วยค่ะบัดนี้ลืมช่องเจ้าของเลยค่ะอีสานรัสเซีย Channel ด้วยค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตาม หนูก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ เห็นว่าหนูอยู่จั่งใดอยู่ในประเทศรัสเซียเนาะค่ะพี่น้อง แต่จั่งใดก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เตรียมล้างไก่เนาะค่ะพี่น้อง เอาไก่ลงไปล้างเอาเกลือใส่เนาะค่ะ พอล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำ2-3รอบเนาะค่ะ แล้วเนาะค่ะ ประมาณ3-4น้ำเนาะค่ะ เราก็เอาออกจากน้ำเนาะค่ะ ใส่ไว้จักหน่อยก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างไก่แล้วเนาะค่ะเราก็หมักไก่ กับซอสนะคะมันก็จะมีซอสของประเทศรัสเซียอยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่ลงไปมีแล้วก็ใส่รสดีไปนำเด้อค่ะ อันนี้หนูใส่รสดีของไทยไปนำค่ะเนาะ เพิ่มความอร่อย นัวเข้าไปอีกนะคะพี่น้อง มาค่ะตำกันมันเข้ากัน มีน้ำมันพร้อมเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าน้ำมันก็สิช่วยในการ นี่ล่ะ เครื่องมันเข้ากันได้ง่ายไหมค่ะพี่น้อง น้ำมันนี่ช่วยให้เครื่องเข้ากันได้ง่ายเวลาเอาเข้าเวฟมันจั่งบ่ไหม้จั่งใดบุค่ะพี่น้องหนูก็บ่รู้คือกันเนาะ เพิ่นมีความคิดว่าจั่งใดค่ะก็เห็นเพิ่นเอา น้ำมันใส่นำไหมคะ มันก็สิบ่แห้งพร้อมเนาะค่ะเนาะหนูคิดว่าเนาะใส่นั่นลงไปนำใส่น้ำมัน ข้าวหนูก็สิเริ่มสุกแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนั้นถ้าพี่น้องบ่ใส่น้ำมันก็ใส่เนยก็ได้เด้อค่ะอันถ้าขั้นตอนที่ดีเนาะค่ะ อันเราก็ใส่น้ำมันใส่หัวหอมใหญ่พับเนาะค่ะแล้วเราก็ล้างข้าวแล้วเราก็เอาข้าวมาใส่ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปใส่เกลือลงไปเนาะค่ะแล้วก็คนนิดนึงพอให้มันละลายเข้ากันดีเนาะค่ะแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันฟดเดือดแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฟดนะคะฟด ให้เดือดนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ขั้นต่อไปค่ะพี่น้อง ขั้นเราก็อยากให้มันแซ่บก็ปล่อยไว้ประมาณ30ถึง40นาทีนะคะไว้ในตู้เย็นนะคะ
เห็นบ่ค่ะเฮาหมักแล้วเราก็เอามาใส่ถาดเนาะค่ะเวลาหนูหมักไก่จั่งซี้เด้อค่ะหนูสิมักคิดฮอดแม่รามินกับพี่สาวรามินเนาะค่ะเพิ่นสิมักหมักไก่แบบนี้แล้วหนูก็ได้กินมันเป็นแบบกลิ่นของรัสเซียของแท้เลยเนาะค่ะการหมักไก่ เพิ่นสิสอนให้หมักแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบาดเพิ่นสุกแล้วงามคักบ่พี่น้อง โอ้ ถ้าหนูนั่นผัดแบบพิถีพิถันใส่หัวหอมเนาะค่ะมันก็สิมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะเวลาเรากินมันก็สิ กลมกล่อม นิ่มนิ่มขึ้นมา เป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะพี่น้องไก่สุกแล้วเนาะค่ะอีกจักหน่อยประมาณ40นาทีค่ะ <laughs> เฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปมา ก็ได้คิดได้ว่า เฮ็ดยำวุ้นเส้นซะค่ะเปลี่ยนจากส้มตำเนาะค่ะมาเป็นยำวุ้นเส้นเฮ็ดให้น้องอาตุดกินนำเนาะค่ะพี่น้องนี่นะคะ อันข้างล่างก็จะเป็นซีฟู้ดเนาะค่ะตัวนี้ตำเครื่องเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นบักพริกหวานต่างประเทศเนาะค่ะบ่ค่อยเผ็ดปานใดน้องอาตุดพอสิกินนำได้เนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องหนูสิเฮ็ดก่อนแล้วหนูสิส่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้แซ่บนำเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหนูเกือบมันลืมนางเอกของเรื่องเนาะค่ะว่าเฮ็ดยำ อันน้องอาตุดมักหัวหอมอันนี้เนาะค่ะ หนูก็งงอยู่หรอกค่ะว่าลูกชายคือมักแท้ค่ะ หัวหอมแบบนี้ไหมค่ะ ลูกชายมักคักหัวหอมเหมือนหัวหอมใหญ่ สีม่วงๆนี่เนาะค่ะเนาะ ลูกชายมักคักโอ้ยพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วก็คิดฮอดลาบหมูเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วพอเราเตรียมทุกอย่างแล้วก็เอา น้ำจิ้มลงเลยนะคะน้ำยำของเรานะคะพี่น้อง แล้วก็ส่งกับพี่น้องมาเลยโอ้ เสียงฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เสียงฮ้อนฮ้อน มีหอยมีปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง คนไปคนมาพี่น้อง คนไปคนมาก็สิเข้าเองเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เป็นตะปูสาดอันนั่งลงนะคะ ปูสาดนั่งลงตามอันต้นไม้ต้นไหลไหมค่ะ ตามสวนตามนาตามอันคูคันแทเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เบิ่งพระอาทิตย์อันตกลงพื้นดินพุ่นนี่พี่น้อง จักแก้วจักโบกจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำเก๊กฮวยไหม น้ำเก๊กฮวยแม่นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย คงสิอ่องลองเลยเนาะค่ะ เปิดเพลงจั่งซี้ เบิ่งพระอาทิตย์ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งหญ้าอยู่กลางคันนา กลางงานนาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เว้าผิดอีกแล้วเด้อพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของหนูเด้อค่ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก จั่งใดก็ม่วนไปนำกันเนาะค่ะ โอ้ย จั่งใดก็มันสิเป็นรสชาติแบบใดล่ะพี่น้องบัดนี้ ให้ซิมเบิ่งนี้เด้อค่ะ ขออนุญาตใช้ส้อมส่วนตัวค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใช้ส้อมส่วนตัว นั่นแหละ หวาน เค็ม เค็มนิดนึงนะคะ เปรี้ยว พอดีเลยค่ะพี่น้อง หน้าตานี่สิบ่พอดี แต่ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง โอ้ ถ้ามีถั่วลิสงอีก ถั่วลิสงปั่นหรือขั่วเนาะค่ะ ก็สิแซ่บไปแบบสมัยโบราณโบราณเนาะค่ะ มีหมูพร้อมจั่งซี้เนาะค่ะ กินซะบ่พี่น้อง พี่น้อง ผักใส่ ถืกใจน้องละทุดเลยค่ะ กับข้าวจานนี้ กับข้าวจานนี้ถืกใจน้องละทุดคักค่ะพี่น้อง มื้อใดซ้อมเบิ่งลูก เมื่อยๆ เพลียๆ เนาะค่ะ คือบ่ได้ของเผ็ดนี่ ต้องจัดให้แล้วค่ะพี่น้อง สิมีกำลังขึ้นมาอีก น้องละทุดก็บ่ต่างจากแม่เด้อค่ะ น้องเตชินคือกัน พากันมักกินเผ็ด บ่แม่นแต่ลูกเด้อค่ะ สามีคือกันค่ะ มันบ่จับ มันบ่อันนั้น มันบ่ใส่มือ บ่ใส่นี่ มันใส่ช้อนตักนะ กุยเอาไว้นะคะ ปลามิ่น บ่เป็นตาให้กินนำเนาะค่ะ ต่อมาเนาะค่ะ เปิดเบิ่งไก่เฮา แพมแพมแพมนะคะพี่น้อง ควันมา บอกแล้วว่าอีก 40 นาที ตอนนี้ก็ปาไปแล้ว 30 นาที อีก 10 นาทีเอาออกเนาะค่ะพี่น้อง
น้องอาตุกินข้าวพี่น้อง มากินข้าวกับน้องอาตุเด้อค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นเว้าภาษารัสเซียไหมคะพี่น้อง เพิ่นเว้าเรื่องอันนั้น หนัง ละครที่เพิ่นเบิ่งเนาะเรื่องโคตรกาแมวเหมียวเพิ่นเนาะ
Что ты наделала?